พวกที่มาเข้าคอร์สยกมือสิ ธรรมะนะจริงๆเป็นของง่ายมากเลย เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา แต่ใจเรามันไม่คุ้นเคยกับธรรมะ อย่างความรู้สึกตัว จิตผู้รู้อะไรพวกนี้ฟังแล้ว เป็นเรื่องแปลกไปหมดเลยทั้งที่เป็นเรื่องปกติเลย จริงๆแล้วจิตก็เป็นธรรมชาติ ที่ทำหน้าที่รู้อยู่แล้ว นี่เราหลงลืมมันไป หลงไปอยู่ในโลกของความคิดความฝันตลอดเวลา ไม่สามารถ ตื่นขึ้นมาเห็นความจริงของกายของใจได้การจะตื่นขึ้นมาก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไร เหมือนนอนหลับนะก็ตื่นขึ้นมา การนอนหลับเป็นการหลับทางร่างกาย ถึงเวลาเราก็ตื่นขึ้นมา จิตมันก็หลับอยู่ มันฝันอยู่ทั้งวันทั้งคืนมันหลงอยู่ในความคิด ทำยังไงมันจะตื่นขึ้นมาได้ ไม่ใช่เรื่องยากเลย อย่างเวลาเรานอนหลับเราฝันอยู่นะเราเกิดรู้ตัวว่ากำลังฝันอยู่นะเราจะตื่นทันทีเลย เราจะหลุดออกจากโลกของความฝัน ใครเคยฝันแล้วรู้ว่าฝันบ้างมีไหมลองยกมือสิ รู้สึกไหมถ้าเราฝันอยู่แล้วเรานึกได้ว่านี่ฝันอยู่นะจิตมันจะตื่นขึ้นมา เวลาที่ใจมันหลงไปอยู่ในโลกของความคิดความฝันนะ อย่างเราอยู่ในโลกธรรมดาเงี้ยร่างกายเราตื่นแล้ว แต่ใจเราฝันอยู่ ถ้าเรารู้ทันว่าเฮ้ยนี่ใจมันฝันอยู่นี่ใจมันคิดอยู่นี่ ใจเราจะตื่นขึ้นมาทันทีมันแบบเดียวกับที่ร่างกายเราตื่นนะ คือรู้ทันว่าฝันนะก็ตื่นแล้ว รู้ทันว่าคิดจิตก็ตื่นรู้ทันว่าฝันร่างกายก็ตื่นขึ้นมา เรื่องธรรมดาธรรมดาที่สุดเรื่องธรรมะนะ นี่เราไปวาดภาพอะไรเอาไว้วุ่นวายยุ่งเหยิง อย่างเราไปวาดภาพว่าการปฏิบัติธรรมต้องนั่งสมาธิมากๆต้องเดินจงกรมนานๆอย่างเงี้ย นี่นั่นเป็นแค่เปลือกของการปฏิบัติ จุดสำคัญก็คือจิตเรามันตื่นขึ้นมาไหม ถ้าจิตเราตื่นขึ้นมาเนี่ยนะ เราทำอะไรอยู่มันก็เป็นการปฏิบัติไปหมดละ จะอือจะฉี่อยู่นะมีสติอยู่เห็นร่างกายมันอือมันฉี่นะก็คือการเจริญปัญญา แล้วก็มีสมาธิรู้เนื้อรู้ตัวอยู่ เห็นไหมว่ามันทำได้ในทุกๆที่นะ ขอให้มีสติให้ตื่นขึ้นมาหลุดออกจากโลกของความคิดความฝัน นี่ทำไมคนทั่วไปมันหลุดออกมาไม่ได้สักที เพราะว่ามันเคยชิน เคยชินที่จะหลงอยู่ในโลกของความคิดความฝัน ตั้งแต่เด็กๆก็ถูกสอนมานะให้หลงไป ไม่มีใครสอนลูกสอนหลานให้รู้สึกตัวหรอก ตั้งแต่เด็กๆลองคิดดูนะอย่าง ตอนเราเกิดใหม่ๆบางคนอาจจะจำไม่ได้ดูเด็กอื่นก็ได้นะ มีนะคนหนึ่งมันจำได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง จำได้ตั้งแต่อยู่ในท้อง บอกตอนอยู่ในท้องนะมันมืดมันแคบมันอึดอัด มันก็กลัว พอมันหลุดออกมาเห็นแสงสว่างที่แรกตกใจ คลอดออกมาเห็นแสงสว่างตกใจ แต่ตกใจแล้วมันเคลื่อนไหวได้ ก็บอกว่าความรู้สึกว่ากูเก่งนะค่อยๆเกิดขึ้นมา ดูเด็กยังพูดไม่เป็นนะ เขาเห็นเลยความรู้สึกว่ากูเก่งนะผุดขึ้นมา นี่พวกเรามันหลง ถูกฝึกให้หลงมาแต่ไหนแต่ไร อย่างเวลาไปเยี่ยม คนออกลูกใหม่ๆนะ เราก็ไปดูเด็กด้วย จะชอบไปร้องใจเอ๋ใจเอ๋ ให้เด็กมันดู เด็กจะได้ฝึกส่งจิตออกนอก นะ ดูตัวอะไรเนี่ย มีไหมไปเจอเด็กเกิดใหม่แล้วบอกรู้สึกตัวไว้ ไม่มี เราไม่เคยถูกสอนอย่างนั้นเลยเราถูกสอนให้ออกข้างนอก นี่แม่นะนี่พ่อนะ ปู่ย่าตายายก็นี่ปู่นี่ย่านะอะไรเนี้ย รอแข่งกันว่าเด็กจะพูด เรียกใครก่อน ส่วนมากเด็กมันจะเรียกพ่อกับแม่ก่อนเพราะตัวมอตัวพอเนี่ยใช้ริมฝีปาก เป็นอักษรที่ใช้ริมฝีปาก งั้นจะเรียกง่าย มัมมัมมัมอย่างเงี้ยนะ ออกเสียง งั้นเด็กก็ถูกสอนนี่นี่พ่อเรานี่แม่เรานะให้สนใจสิ่งอยู่ภายนอก เนี่ยตั้งแต่เกิดมานะก็ถูกสอน ให้สนใจของข้างนอก เพราะงั้นเราไม่เคยถูกสอนให้ย้อนมารู้ตัวเอง เรามาฝึกกรรมฐานเนี่ยมันถึงจะถูกสอนให้ย้อนมารู้ตัวเอง มันไม่เคยชิน ก็แค่ไม่เคยชินเท่านั้นแหละ ความรู้สึกตัวเองมันจะยากอะไร ขณะนี้นั่งอยู่รู้ไหม รู้ไหมว่านั่งอยู่ตอนเนี้ย ต้องวางฟอร์มไหมเอาละหลวงพ่อบอกให้รู้ว่านั่งอยู่ เนี่ย บังคับกายเรียบร้อยก็บังคับใจ นั่งแล้ว งี่เง่า งี่เง่าที่สุดอย่างตอนเนี้ยเมื่อกี้หัวเราะ รู้สึกไหมร่างกายหัวเราะ ยากไหม มันไม่ยากหรอกมันละเลยที่จะรู้ไม่ใช่รู้ไม่ได้นะ มันรู้ได้ทุกคนแหละ รูปธรรมนามธรรมรู้ได้ทั้งนั้นแหละ อย่างขณะนี้หายใจอยู่รู้ไหม เนี่ยถ้าเราจะรู้ว่าร่างกายหายใจอยู่ยากไหม ตอนนี้หายใจเข้าหรือหายใจออกรู้ไหม ไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ ตอนนี้ยืนหรือเดินหรือนั่งหรือนอนตอนนี้เคลื่อนไหวหรือตอนนี้หยุดนิ่ง ตอนนี้ก้าวไปข้างหน้าหรือตอนนี้เดินถอยหลังย้อนหลังมา ตอนนี้เหลียวซ้ายหรือหันแลขวายากไหม รู้สึกตัวอยู่อย่างเงี้ย ที่นั่งแถวที่สองนะ ที่ห้อยสมเด็จนะ ภาวนาผิดแล้วนะ ไม่จะไปรู้สึกตัวได้ไงกำลังสะกดจิตตัวเองให้ลืมตัวเองนะ งั้นตื่นขึ้นมา ห้ามไปทำสะกดจิตตัวเอง นะ ไม่เอา นะตื่นขึ้นมาให้ได้ นะ เมื่อกี้หัวเราะรู้ไหม พยักหน้าสิ ยักหน้ารู้สึกไหม ยากไหมที่จะรู้ว่าร่างกายมันเคลื่อนไหว ไม่เห็นยากเลย ท้องก็พองท้องก็ยุบใช่ไหม หายใจเข้าหายใจออกอย่างเงี้ย ยืนเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวหยุดนิ่ง มีตรงไหนที่ยาก งั้นการรู้ ร่างกายนะไม่ใช่เรื่องยากเลย เราสามารถรู้ได้ด้วยจิตใจของมนุษย์ปกตินี่แหละ มนุษย์ปกตินะ รู้สึกได้กำลังนั่งอยู่เนี่ยกำลังขยับเนี่ยรู้สึกได้ นี่พวกเรามันเพ้อฝัน คิดว่าการปฏิบัติมันต้องทำอะไรที่ผิดมนุษย์มนา อยากจะรู้ว่าร่างกายนั่งอยู่ก็ต้อง บังคับร่างกายแล้วก็บังคับใจ แล้วค่อยมารู้นะเรื่องมาก ทั้งที่นั่งอยู่ก็รู้อยู่แล้ว ยิ้มซิยิ้ม ยิ้มหวานหวาน รู้สึกไหมร่างกายยิ้มต้องส่องกระจกไหม ไม่ต้องส่ายหน้าเมื่อกี้รู้สึกไหม พยักหน้ารู้สึกไหม แค่นี้แหละ รู้สึกในร่างกายบ่อยๆไม่ยากอะไรนักหนามา แล้วจิตใจอ่ะ จิตใจเรามีความสุขอะ รู้สึกไหม รู้ได้ไหมเวลาใจมีความสุขอย่างขณะนี้ส่วนใหญ่มีความสุข ลองสังเกตไปสิใจกำลังมีความสุขก็รู้ เห็นไหมความสุขมันเริ่มลดลงแล้วกลายเป็นความเฉยๆแล้ว เปลี่ยนจากความสุขมาเป็นอุเบกขาแล้วเนี่ยเฝ้ารู้ไป ใจมันสุขก็รู้ใจมันทุกข์ก็รู้ใจมันเฉยๆก็รู้ เนี่ยหัดดูจิตดูใจตัวเองมันยากไหม ยากไหมที่จะรู้ว่าตัวเองมีความสุขหรือมีความทุกข์ตอนนี้ในใจเราอะ อิจฉาเป็นไหม ทำไมรู้จักอิจฉา พอรู้จักพอดูพอเห็นมันว่าความอิจฉาหน้าตาเป็นอย่างนี้ เซ็งรู้จักเซ็งไหมเบื่อ ทำไมรู้จัก ถามเรารู้จักทุกตัวเลย อาฆาตเป็นไหมอาฆาตรู้จักไหม แค้น รู้จักไหม สำนวนจีนมีนะผู้ดี แก้แค้นสิบปีก็ไม่สาย ไม่รู้มันผู้ดีท่าไหนเนาะเหมือนผู้ร้ายชัดๆเลย อาฆาต อาฆาตเราก็อาฆาตเป็นใช่ไหม อิจฉาก็เป็น นะ ผูกใจเจ็บเจ็บใจเจ็บใจเป็นไหมเจ็บใจรู้จักไหม เออเจ็บใจก็รู้จักนะ น้อยใจ รู้จักไหมน้อยใจ ภาษาจีนมีไหมน้อยใจมีใช่ไหมเนี่ย ทำไมเราเรียกชื่อออกมาได้เยอะแยะเลยเพราะว่าเรารู้จัก นะ นี่ทำไมปฏิบัติไม่ได้ทั้งๆที่รู้จักอยู่แล้วสภาวะทั้งหลายเราก็รู้จักอยู่แล้ว นามธรรมทั้งหลายที่หลวงพ่อยกตัวอย่างมาให้ฟังนะ น้อยใจ นะเสียใจรู้จักไม่เสียใจ เนี่ยรู้จักทั้งนั้นนะ แต่เรา ปัญหาก็คือเราละเลยที่จะรู้ อย่างร่างกายเนี่ยเราจะรู้สึกก็รู้สึกได้แต่เราละเลยที่จะรู้ จิตใจในส่วนของนามธรรมเราจะรู้สึกเราก็รู้สึกได้ทุกตัวแหละ แต่เราละเลยที่จะรู้ ปัญหาอยู่ที่ละเลยไม่สนใจจะรู้ หลวงปู่ดูลบอกว่าการปฏิบัตินั้นไม่ยากยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติ ผู้ไม่ปฏิบัติก็คือมันละเลยไม่สนใจมัวแต่สนใจเรื่องอื่น อย่างเวลามีความสุขขึ้นมาเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าตัวเองมีความสุขไม่สนใจ มีความสุขก็ไม่สนใจไปสนใจสิ่งที่ทำให้มีความสุข เวลาโกรธ ไม่สนใจว่าใจกำลังโกรธไปสนใจไอ้สิ่งที่ทำให้เราโกรธที่เราเดินอยู่นะ หมามันมาเห่าใส่เรานะเราโกรธหมา ใจเราวิ่งไปอยู่ที่หมาหาจังหวะจะเตะมันสักทีทำยังไงดีจะเตะตอนที่ มันกัดเราไม่ทันนะประเภทเตะแล้ววิ่งขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยวางแผน ใจไปอยู่กับหมา ถ้าตายตอนนั้นน่าจะไปเกิดเป็นลูกหมา นะ หรือไม่ก็ตกนรกไปเลย รู้ไหมว่าโกรธ ไม่รู้ทำไมไม่รู้เพราะไม่สนใจมัวสนใจของข้างนอก เห็นผู้หญิงสวยเดินมาใจมันชอบ ถ้าจะรู้ว่าใจกำลังรักเขาชอบเขามันก็รู้ได้แต่มันไม่สนใจมันมัวสนใจผู้หญิง หรือเห็นผู้ชายหล่อมานะเราเป็นสาวๆเห็นผู้ชายหล่อมาบางคนแย่กว่านั้นอีกนะ มานั่งเนี่ยไม่ได้มาเรียนธรรมะนะบางคนนะไม่แอบดูพระองค์ไหนหล่อถูกใจ หาทางสึกมันซะ มีนะไม่ใช่ไม่มี พระหลวงพ่อเนี่ยบางองค์เนี่ยมีผู้หญิงแอบมาชอบตั้งหลายคนนะ เนี่ยนึกว่าไม่รู้นะ จะมาล่อลวงพระเราพระเรา virgin ทั้งนั้นนะ เนี่ยขำเห็นไหม ขำแล้ว รู้ได้ไหมว่าขำรู้ได้แต่ไม่อยากรู้ มัวแต่ฟังเรื่องที่หลวงพ่อเล่าเพลิดเพลินไปในเรื่องราวเนี่ย แค่นี้เอง การรู้สึกกายไม่ใช่เรื่องยากการรู้สึกใจไม่ใช่เรื่องยากนะ เราละเลยที่จะรู้สึกต่างหากละเลยที่จะรู้ เปลี่ยนสมัยแทนที่จะสนใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส ภายนอกในเรื่องราวที่เราคิด หันมาสนใจตอนนี้กายเราเป็นยังไงใจเราเป็นยังไง หันมาสนใจแค่นี้มันจะยากนักหนาเหรอ ไม่ยากหลวงปู่ดูลบอกแล้วการปฏิบัติไม่ยาก ยากเฉพาะผู้ไม่ปฏิบัติคือผู้ที่หลงออกไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัส หลงไปอยู่ในโลกของความคิดนะหลง เนี่ยลองดูซิองค์ไหนหล่อที่สุดลองดูซิ ลองให้คะแนน แล้วบอกหลวงพ่อหน่อย เนี่ยเรารู้สึกไหมใจเราเป็นโรคหวาดระแวง รู้สึกไหมหวาดระแวงหลวงพ่อจะมาไม้ไหนวะ นะนะ หวาดระแวงรู้ว่าหวาดระแวง แต่พวกเราพอหวาดระแวงแล้วทำอะไรหลวงพ่อจะมาไม้ไหนหันไปดูดีไม่ดีเนี่ยถ้าหันไปดูจะเสียท่าไหมเนี่ย เนี่ยแทนที่จะรู้ว่ากำลังหวาดระแวง ง่ายแค่นี้รู้จักระแวงไหม หวาดระแวงนะ เนี่ยเป็นนามธรรม คนไทยนะมีศัพท์ที่เกี่ยวกับจิตใจเนี่ยสามสี่ร้อยคำนะ เพราะฉะนั้นเราเป็นชาติ ที่เรียนรู้จิตใจได้ประณีตมากเลยมีศัพท์มากมายเลย อย่างแค่โกรธนะยังมีดีกรีของความโกรธนะโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยงใช่ไหมมีไหมโกรธจนหัวฟัดหัวเหวี่ยง ขัดใจ ใจตุ่นตุ่นนะรู้จักไหมใจมันตุ่นตุ่น คนจีนจะงงมันเป็นตัวตุ่นได้ยังไงนะ ใจมันขุ่นขุ่น รำคาญเล็กๆอย่างเงี้ย สงสัยรู้จักไหมสงสัยนี่ก็เป็นนามธรรมอันหนึ่ง ความรู้สึกทั้งหลายมันเป็นนามธรรม นะ เราจะหัดดูจิตดูใจแล้วรู้ทันความรู้สึกของตัวเองไป รู้ก็รู้ได้แต่มันละเลยที่จะรู้เพราะว่ามัวสนใจในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในเรื่องราวที่คิด แค่นี้เอง ทำไมสนใจ ของข้างนอกตลอดเวลาคิดว่ามันจะนำความสุขมาให้ เราเลือกดูแหมพระองค์ไหนเราจะสึกดีนะเลือกเลือก เราคิดว่าถ้าไปจับพระสึกมาได้แล้วจะมีความสุขนะมีนะบางองค์นี่แย่งกันสามคนนะ นะ มี บางองค์อาภัพจริงพ่อแม่ให้พรมานะไม่มีสาวมองเลยนะ มีบุญ ไม่มีใครสนใจ มีนะพระเนี่ยอยู่ในกลุ่มอาคันตุกะเนี่ยมีองค์หนึ่งแก่ก็แก่นะมีผู้หญิงมาติดอ่ะ แต่ผู้หญิงมันวางแผนว่า มันอยากลองดีไม่ใช่ไม่ใช่เพราะรักนะ แต่เพราะอยากลองดี ว่าหลวงตาเนี่ย จะแน่สักแค่ไหนจะไปจีบให้หลวงตาหลงรักแล้วสึกออกมาได้ไหมเนี่ยอยากลองฝีมือนะ หลวงตาก็เคลิ้ม นะมานั่งฟังเทศก็ หลวงพ่อเห็นพอดีเฮ้ยมันคิดถึงผู้หญิงนี่หว่า เลยเฉ่งเขาให้นะหลวงตาเลยเอาตัวรอดมาได้นะ ขำรู้สึกไหม ตอนที่ขำอ่ะลืมหมดแล้วทั้งกายทั้งใจรู้สึกไหม รู้ไหมว่าเมื่อกี้ขำนึกตอนนี้นึกได้ว่าเมื่อกี้ขำ แต่ตอนที่กำลังหลงขำอยู่ไม่รู้ นามธรรมจำไม่ได้นะนามธรรมทั้งหลายที่มันเกิดจากกิเลสเนี่ย มันรู้ไม่ได้ที่เป็นปัจจุบันมันจะรู้ตามหลัง แต่มีความสุขขณะนี้มีความสุขรู้สึกได้ไหมความสุขเป็นนามธรรมนะ ความสุขรู้สึกได้ความสุขไม่ใช่กิเลส งั้นเรามีความสุขอยู่เรารู้ว่ามีความสุขอยู่ทำได้ ร่างกายมีความทุกข์อยู่รู้ว่าร่างกายมีความทุกข์อยู่ทำได้ไหม ทำได้ จิตใจมีความทุกข์อยู่รู้ว่ามีความทุกข์อยู่ทำได้ไหม ทำไม่ได้ จิตใจจะมีความทุกข์ต่อเมื่อมีโทสะ นะ จิตใจจะมีความทุกข์ต่อเมื่อมีโทสะถ้ามีสติเมื่อไหร่โทสะไม่มีไม่ทุกข์หรอก ไอ้ทุกข์เพราะว่าสัญญาความจำ จำอารมณ์ทุกข์เอาไว้ครอบตัวเองไว้ แต่ความทุกข์ในกายเนี่ยดูเป็นปัจจุบันได้ ความทุกข์ในใจ ต้องเป็นปัจจุบันสันตติต่อเนื่องกับปัจจุบันตอนที่มีสติไม่ทุกข์ที่ใจหรอก ค่อยๆฝึกไปไม่ยากอะไรสนุกออก หลวงพ่อภาวนานะเจอหลวงปู่ดูลนะ ของไม่เคยรู้ได้รู้ของไม่เคยเห็นได้เห็นของไม่เคยเข้าใจได้เข้าใจสนุก เพราะฉะนั้นมีความสุขมากที่ได้ดูจิตดูใจตัวเองเรียกว่ามีฉันทะ มีความพอใจมีความสุขมีความพอใจที่ได้ดู พอมีความสุขสมาธิจะเกิดนะ แล้วก็วิริยะจะเกิดถ้ามันมีความสุขมันก็อยากเข้าไปหาบ่อยๆเข้าไปสัมผัสบ่อยๆงั้นหลวงพ่อดูจิตดูใจแล้วมีความสุขหลวงพ่อขยันดู วิริยะก็เกิด สมาธิก็เกิด มันมีความตั้งอกตั้งใจมีความตั้งมั่นมีความใส่ใจที่จะดูไม่วอกแวกไปที่อื่นคอยอ่านจิตอ่านใจตัวเองตัวนี้เรียกว่าจิตตะ แล้วมันก็คอยค้นคว้าใคร่ครวญพิจารณาอยู่เออความรู้สึกตัวนี้มันคืออะไรวะมันผุดขึ้นมานะ แล้วก็ดูไปตัวนี้มันคืออะไรเราไม่รู้จักแต่พอมันผุดขึ้นมาแล้วมันทำงานอย่างนี้ พอมันทำงานอย่างนี้แล้วมันมีผลเป็นอย่างนี้นะมันเกิดจากอะไร อะไรทำให้มันเกิด อันนี้ถ้าตำราเขาเรียกลัคนาที่จตุกะ ถ้าเราเข้าใจอย่างเงี้ยเราจะเข้าใจสภาวะตัวนั้นแจ่มแจ้งจะรู้ชื่อหรือไม่รู้ชื่อไม่สำคัญเพราะชื่อเป็นบัญญัติแต่เรารู้สภาวะอาการอย่างเนี้ย เรารู้อย่าง มันพุ่งขึ้นมานะพุ่งขึ้นมาร้อนเผาเลยขึ้นไปที่หน้านะ หน้าก็ร้อนเลย อันนี้เป็นตัวอะไร ใครว่าโทสะยกมือซิ ใครว่าไม่แน่ใจ ขี้กลัวเกินไป นะ ตัวที่พุ่งขึ้นมาแล้วร้อนเนี่ยกิเลสร้อนทุกตัวแล้ว นะแต่ร้อนคนละแบบ โทสะเนี่ยร้อนแบบไฟไหม้ตูมตามโครมครามเหมือนภูเขาไฟระเบิด ราคะเนี่ยร้อนกลุ่นกลุ่น เหมือนอย่างหน้าหนาวนะเราสุมไฟไว้เงี้ยมีความสุขนะร้อนไหมร้อน แต่ร้อนแบบมีความสุขร้อนกลุ่นกลุ่น โมหะเนี่ยเหมือนไฟที่ไหม้อยู่ข้างใน ไฟสุมขอน ยังไม่รู้ว่าจะปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ ร้อนด้วยกันทั้งนั้นแต่ร้อนคนละแบบ เราจะดูได้ไงว่าร้อนนี่ตัวไหน ดู กิจกรรมที่มันทำ ถ้าตัวนี้พุ่งขึ้นมานะมีอะไรบางอย่างพุ่งขึ้นมาร้อนๆขึ้นมา แล้วใจเราปฏิเสธอารมณ์ นะเกลียดขี้หน้าไอ้คนนี้ฉับพลันอยากจะผลักมันให้กระเด็นออกไป หรือเห็นหมาตัวนี้เดินมาอยากเตะให้กระเด็นออกไป อาการที่จิตผลักอารมณ์เนี้ยโทสะ นะ เดินเดินแล้วก็มีอะไรกลุ่นๆขึ้นมาเห็นแมวที่นี่มีแมวขาวๆอ้วนๆอยู่ตัวนะ เห็นแมวอุ้ยน่ารักดีจังนะ บางคนเห็นแล้วน่ากินว่ะ <laughs> แล้วแต่คนนะ แล้วแต่ประสบการณ์ ไอ้ตัวนี้จ้ำม่ำดีนะ เนี่ย ความรู้สึกรักเกิดขึ้นนะ ใจก็มีกิเลสนะ แต่มีความสุขเมื่อเห็นแมวน่ารักมีความสุขตัวนี้ราคะ เวลาเห็นแมวน่ารักอยากทำไงอยากไปจับมาใช่ไหมดึงเข้ามา เราเห็นคนที่เรารักเราอยากทำอะไรอย่างเรามีลูกเนี่ยลูกเรามาเราอยากดึงเข้ามากอดใช่ไหม อันนี้ราคะจะดึงอารมณ์เข้าหาตัวโทสะจะผลักอารมณ์ออกจากตัว โมหะจะจับอารมณ์ได้ไม่ชัดเจนไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ ไม่รู้ว่ามันคืออะไรสับสนวุ่นวายจับอารมณ์ได้ไม่ชัด เนี่ยหัดสังเกตไปนะเราจะสามารถดูจิตดูใจได้ละเอียดประณีตมากขึ้นมากขึ้นไป ตอนแรกๆแค่รู้ว่ามีอะไรบางอย่างแปลกปลอมเข้ามานะต่อไปก็ค่อยดูมันทำงานอะไรทำงานยังไงแต่ตัวส่วนใหญ่นะพวกเรารู้จักอยู่แล้ว พวกเรารู้จักอยู่แล้วล่ะ เราไม่ต้องไปนั่งไล่ตามสเต็ปที่หลวงพ่อบอกแล้ว รู้จักโกรธไหม รู้จักโลภไหม รู้จักใจลอยไหม รู้จักฟุ้งซ่านไหมรู้จักหดหู่ไหม ถามตัวไหนก็รู้ งั้นไม่ยากหรอกนะ ไม่จำเป็นต้องไปดูลัคนาที่จตุกาอย่างที่หลวงพ่อบอกก็รู้ว่าได้ว่าตัวอะไรเกิดเพราะรู้จักอยู่แล้ว งั้นต่อไปนี้ อย่าละเลย ใส่ใจ ที่จะคอยรู้สึกร่างกาย ใส่ใจที่จะคอยรู้สึก จิตใจความรู้สึกนึกคิดของตัวเอง ไม่ใช่เรื่องที่คิดนะ เรื่องที่คิดรู้อยู่แล้ว เรื่องที่คิดเป็นอารมณ์บัญญัติเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้ รู้ความรู้สึก ไม่ใช่รู้เรื่องที่คิดแต่ว่ารู้ความรู้สึก อย่างเราคิดเรื่องนี้เราโกรธรู้ว่าโกรธ เมื่อก่อนมีอายีหลวงพ่ออยู่คนหนึ่งนะตอนนั้นหลวงพ่อบวชใหม่ๆเขาไปอยู่ที่สวนโพขอขอค้างอยู่ที่วัด สองสามวันเจ็ดวันอะไรเงี้ย หลวงพ่อก็สอนเขาก็ฟัง ที่หลวงพ่อสอนคนอื่นด้วย วันหนึ่งนะเช้าวันหนึ่งเดินมาหาหลวงพ่อเลย นี่ท่านอายีรู้แล้วล่ะว่าการปฏิบัติทำยังไงอายีทำเป็นแล้ว อายีเห็นพัดลมแล้วรู้ว่าพัดลม เราฟังแล้วตะลึงเลย เห็นพัดลมรู้ว่าพัดลมคนอื่นที่ไม่ปฏิบัติเขาก็รู้ คำว่าพัดลมเนี่ยเป็นอารมณ์บัญญัติ แต่ถ้าเห็นพัดลมแล้วอยากได้กลับบ้าน เนี่ยใจโลภรู้ว่าโลภอย่างนี้ถึงจะเรียกว่าปฏิบัติ เห็นพัดลมรู้ว่าพัดลมเห็นหมารู้ว่าหมาเห็นแมวรู้ว่าแมวไม่ใช่การปฏิบัติ เพราะนั้นใครๆก็รู้ นะให้รู้ที่ความรู้สึกนะ ความรู้สึกโลภโกรธหลงความรู้สึกสุขรู้สึกทุกข์อะไรเกิดขึ้นนะ ความรู้สึกชอบความรู้สึกไม่ชอบเกิดขึ้นคอยรู้อย่างเนี้ย อ่านใจตัวเองไปเรื่อยแล้วจะเห็นความรู้สึกทุกชนิดเกิดแล้วดับทั้งสิ้น ตัวนี้เห็นอนิจจัง ความรู้สึกทุกชนิดเราสั่งไม่ได้ มันมีเหตุมันเกิดมันไม่มีเหตุมันไม่เกิดมันมีเหตุมันเกิดมันหมดเหตุมันดับสั่งไม่ได้ตัวนี้เห็นอนัตตา เนี่ยเฝ้ารู้เฝ้าดูอย่างนี้ ไม่เห็นเรื่องยากอะไรเลย ยันหลวงพ่อหลงบอกเรื่อยๆภาวนาเรื่องง่าย มันละเลยนะฮะไม่สนใจ มัวแต่สนใจของข้างนอก สนใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ภายนอกนะ ไม่สนใจตัวเอง คอยรู้สึกกายคอยรู้สึกใจไว้ ในวันหนึ่งจะได้มรรคผล พอเห็นความจริงของกายเห็นความจริงของใจในเบื้องต้น กายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเราของเราเป็นพระโสดาบัน เห็นความจริงที่ลึกซึ้งลงไปอีกร่างกายนี้ นอกจากไม่ใช่ตัวเราแล้วมันเป็นอะไรมันเป็นตัวทุกข์มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยในกายนี้พอรู้ความจริงอย่างนี้จิตจะวางกาย ได้พระอนาคา รู้ลงมาที่จิตมันจะรวมลงที่จิตแล้วขั้นสุดท้าย ดูไปเรื่อยๆจนเห็น จิตนี้เมื่อก่อนเราเห็นว่าจิตมันไม่ใช่ตัวเราตอนเป็นโสดา ตอนนี้จิตเป็นตัวอะไรจิตเป็นตัวทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะไม่เที่ยงทุกข์เพราะถูกบีบคั้น ทุกข์เพราะว่าไม่อยู่ในอำนาจบังคับเห็นมุมใดมุมหนึ่งก็ได้เรียกว่าเห็นทุกข์ทั้งนั้นนะ เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตานั่นแหละเรียกว่าเห็นทุกข์นะ พอเห็นแล้วจิตก็ปล่อยวางจิตจิตปล่อยวางจิตได้ก็ไม่มีอะไรให้ยึดถือแล้ว ปล่อยวางกายได้ตั้งแต่ขั้นพระอนาคาปล่อยวางจิตได้ก็จบจิตตรงนั้นแล้ว จิตมีความสุขมหาศาลเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้เราได้มานะ ด้วยการคอยรู้สึกกายรู้สึกใจไป ยิ้มซิยิ้มอย่าทำหน้าบึ้ง ยิ้มยิ้มหวานหวาน เหมือนมี สาวหรือหนุ่มมาบอกรักเราถ้าเราชอบหนุ่มก็บอกเหมือนมีหนุ่มมาบอกรักเรา ถ้าชอบสาวก็บอกเหมือนมีสาวมาบอกรักเรา ยิ้มหวานๆนะ เหมือนเพิ่งได้ข่าวว่าถูกหวย เนี่ยบอกให้ยิ้มหัวเราะแทนเห็นไหมขัดคำสั่ง ครูบาอาจารย์ให้ยิ้มแล้วผ่าหัวเราะนะทีนี้เริ่มขัดคำสั่งแล้วเพราะอะไรทนกิเลสไม่ได้ ทนความขำไม่ไหวนะราคะมันเกิด นะ เวลาขำนะต้อง เห็นแล้ว นะ ไปฝึกเอา อย่าละเลยอย่ามัวแต่สนใจสิ่งที่อยู่ข้างนอกหลวงปู่ดูลเรียกว่าจิตออกนอก อย่าส่งจิตออกนอกนะคอยมาเรียนรู้กายรู้ใจตัวเองบ่อยๆหลุดออกจากโลกของความคิดความฝันสักที มาอยู่ในโลกของความเป็นจริงคือรู้กายรู้ใจไปร่างกายมีจริงไหมร่างกายมีจริงๆความรู้สึกมีจริงไหมมีจริงๆนะ เรียกปรมัตถธรรมของมีจริง นะ ไม่มีเพราะมีเหตุ เอาไปกินข้าว
พระธรรมเทศนาได้จบลงแล้ว ติดตามรับชมและรับฟังธรรมะดีๆเพื่อการปฏิบัติได้ทางช่องวิหารธรรม และทางช่องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง ขอให้เจริญในธรรมทุกๆท่านค่ะ สาธุ